ก็ในช่วงเวลาที่เหลือ เรายังมีคู่มวยคู่สุดท้ายนะครับที่ ท่านจะได้ชมในเวลาที่ เหลืออยู่เล็กน้อย ก็จะเป็นการชกเป็นคู่พิเศษปิดท้ายรายการนะครับไทยพบไทย ระหว่างอดีตแชมป์เยาวชนรุ่นไลท์ฟลายเวทของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ก็คือก้องฟ้า ซี พี เฟรชมาร์ท จะต่อยกับขุนศึกทวินยิมนะครับ นี่คู่ปิดท้ายรายการนะครับกำหนด น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์สู้กันนะครับ นี่ก็เป็นผลงานของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นสามชั่วโมงนะครับจาก ลานหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี ศึก ซี พี เฟรชมาร์ทเขย่าบัลลังก์โลกและคาราวาน ซี พี เอฟ จังหวัดชลบุรี ก็ คิดว่าแฟนมวยหลายท่านก็เฝ้าติดตามชมเชียร์ ด้วยการถ่ายทอดของช่องเจ็ดก็คงจะเห็นด้วยนะครับว่าวันนี้ น็อกเอาท์นั้นโชว์ฟอร์มได้เหนือชั้นกว่า ดูจากคะแนนที่กรรมการทั้งสามท่านให้มานะครับ ท่านแรกนั้นให้หนึ่งร้อยสิบเก้ากับหนึ่งร้อยเก้าก็หมายถึงว่า น็อกเอาท์นั้นชนะสิบคะแนน ท่านที่สอง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดท่านที่สาม หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดก็เป็นคะแนนที่เอกฉันท์และก็สมควรนะครับที่ควรจะได้คะแนนขาดลอยถึงขนาดนี้เพราะว่าทำดีตั้งแต่ยกแรกๆไม่มียกไหนนะครับที่ ที่เราดูแล้วแพ้นะครับคะแนนนั้นนำโด่งมาจริงๆ สำหรับภาคบันเทิงในคืนพรุ่งนี้นะครับ ที่นี่เวทีแห่งนี้แหละครับก็จะเป็นฟรีคอนเสิร์ตของสงกรานต์นะครับคืนวันที่ห้า ส่วนคืนวันที่หกจะเป็นคอนเสิร์ตของแจ็คธนพลกับสาวแย้เจติยานะครับคืนวันที่หก ส่วนสินค้าของ ซี พี หรือโครงการธงฟ้าราคาประหยัดท่านก็สามารถที่จะมาจับจ่ายซื้อหาได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันจันทร์ที่แปด
ก็ดีใจกับผลงานของน็อกเอาท์นะครับแชมเปี้ยนโลกคนล่าสุดของประเทศไทยครับแชมเปี้ยนโลกคนที่ สี่สิบแปด ของเมืองไทยก็ถือว่าวันนี้โชว์ฟอร์มได้งดงามงดงามจริงๆครับสำหรับน็อกเอาท์ก็ต้องขอบคุณนะครับทางบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับที่ส่งเสริมและก็สนับสนุนนักชกในสังกัดเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นมาโดยตลอดพร้อมด้วยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับและบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์ครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์วันนี้ก็ผลงานของคุณพ่อครับเสี่ยเนาผ่านพ้นไปแล้วครับสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในระดับโลกครับและตอนเย็นวันนี้ครับตอนเย็นวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินครับผลงานของลูกชายครับลูกชายหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ศึกเพชรวิเศษครับศึกเพชรวิเศษที่ราชดำเนินครับต่างศึกต่างสายวันนี้ซุปเปอร์บอลครับซุปเปอร์บอลตีเมืองเลยกับจอมพิชิตนะครับสิทธิเชฟบุญธรรมครับรายการใหญ่ที่ราชดำเนิน ก็นี่แหละครับ คู่นี้เป็นการชกอุ่นเครื่องนะครับของอดีตแชมป์โลกในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับแชมป์โลกเยาวชนนะครับในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ก็ ร่างกายเติบใหญ่แล้วครับครองแชมป์แล้วก็มาทำน้ำหนักอยู่ในพิกัดไม่ไหวไม่ได้เสียแชมป์ให้ใครนะครับไม่ได้เสียแชมป์ให้ใครแต่ว่ารูปร่างใหญ่โตขึ้นก็เลยสละแชมป์แล้วตอนนี้มาอุ่นเครื่องในพิกัดน้ำหนักที่ใหญ่กว่าเพื่อจะรอชิงตำแหน่งแชมป์โลกเยาวชนนะครับในรุ่นใหญ่ขึ้นต่อไปครับ
ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี่ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณโตโยต้า บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด รถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโว ท่านประธานใหญ่นะครับ คุณอดิเรกศรีประทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่และก็ประธานคณะผู้บริหารของ ซี พี เดินทางมาเป็นสักขีพยานและก็อัดฉีด รางวัลพิเศษให้กับแชมเปี้ยนโลกก็คือน็อกเอาท์ หนึ่งแสนบาทด้วย ขอบคุณท่านนะครับรวมทั้งดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับประธานผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการในฐานะที่ให้การสนับสนุน น็อกเอาท์มาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับก็อัดฉีดมาอีก หนึ่งแสน ขอบคุณคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดผู้จำหน่ายโตโยต้า ชมกันต่อครับ ยกสองคู่ปิดท้ายของการถ่ายทอดสดในวันนี้ครับ
วันนี้ครับ ต้อง ขอบคุณนะครับทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับท่านคมสันเอกชัยครับเนี่ยครับก็เป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญครับในการผลักดันให้นักชกชาวไทยครับถึงฝั่งฝันในการเป็นแชมเปี้ยนโลกสถาบันหลักนะครับ รวมถึงเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับ คุณอดิเรกศรีประทักษ์และดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์และอีกหนึ่งพันธมิตรยักษ์ใหญ่ครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ ก็สำหรับที่พัทยานะครับวันศุกร์ที่สิบเก้าครับพัทยาวันศุกร์ที่สิบเก้านะครับที่สถานบันเทิงดิฟเฟอร์นะครับจะมีคอนเสิร์ตนะครับทั้งเบนชลาทิศนะครับแล้วก็ป๊อตเมอร์เดิร์นด็อกด้วยครับวันศุกร์ที่สิบเก้านี้ ที่พัทยาครับดิฟเฟอร์สถานบันเทิงครับ
ชมคู่ปิดท้ายครับก้องฟ้ากับขุนศึกนะครับ นี่ก็เป็นโปรแกรม ใหญ่ของ ปีนี้นะครับถ่ายเริ่มถ่ายสามชั่วโมงถือว่าเป็นโปรแกรมแรก ระหว่างช่องเจ็ดสีและเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่น
อืมนี่แหละครับอดีตแชมป์โลกเยาวชนในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ก้องฟ้า ซี พี เฟรชมาร์ท ก็เนี่ยแหละครับสะสมกระดูกประสบการณ์ชั่วโมงบินครับโอ้ย
หล่นเลย
ลำตัวอยู่เลยครับ
โอ้โหน่าจะยกไม่ขึ้นนะครับขุนศึก ไม่ไหวครับ โดนหนักจริงๆโอ้โหยกสองเองครับ อย่างว่าแหละครับ ก้องฟ้านั้นดีกรีแชมป์เยาวชนนะครับ แชมป์เยาวชนร้อยแปด เดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพช้านะครับ เป็นมวยหมัดหนักอยู่แล้วนะครับก้องฟ้า เป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์เลยนะครับ ปิดท้ายรายการของการถ่ายทอดสดไปในวันนี้ดูนะครับภาพช้า จะได้เห็นกันครับ ดูจะจะ ขวานะครับซ้ายก่อน
ลำตัวเนี่ยแหละครับโอ้โหอยู่เลยครับแหมวันนี้ดีใจกับน็อกเอาท์เสร็จอย่าลืมนะครับที่ราชดำเนินครับวันนี้
โอ้ซ้ายลำตัวนะครับ
การจัดของโปรโมเตอร์ รุ่นคุณลูกนะครับหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์โปรโมเตอร์หนุ่มที่สุดจัดที่ราชดำเนินวันนี้ไปดูซุปเปอร์บอลกับจอมพิชิตครับเรียกว่าเป็นคู่เอกที่น่าติดตามมากๆครับวันนี้